ทางไปนาฮอดดีบ่เนี่ย โอ้ มาถืกหรือมาผิดน้อนี่ มีมันสิออกได้ติ GPS กันนะ โอ้ยเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม อีก 600 เมตรว่าติ 600 เมตร นี่มัน มาถืกหรือมาผิดบ่นี่ ทางไปนาพระเอกนิสัยดี แม่นบ่น้อ คือว่าทางลาดยางตลอดเนาะ แม่นบ่ คือบ่มีหยัง หลงทางบ่วะ ว่ามาทางข้างวัดเพิ่นว่า กันนี่ก็ข้างวัด มัน ใช่ไหม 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 เห็นไฟแล้ว แต่ว่าจักแม่นบ่แม่น แม่มัน <laughs> จุดหมายของคุณอยู่ข้างหน้า โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ย
ตอนนี้แขกไม่จะแตกตื่นจะแตกตื่นพักกันเงียบๆมันอยากอายเพิ่น
เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทางมาเป็นตาญาติมาครับทางมา
ถนน ถนน
สวัสดีครับ แขกแขกแขกบ่เป็นหยังครับบ่กัด
อันถนนมาถนนลาดยางหมดเลย
นอนลาดยางหมดเลยครับผม
ลาด
ดูเลยครับผมฝนตกเละคุณ
จอดอยู่3 รอบ
แมนมาวาติ
คิดว่าแมนบ่น้อ
กำลังหาไฟมาติด
เนาะ
ฮะ
แมนบ่น้อวะ
ผู้เทลาดยางครับลาดยาง
ลาดยางเบิร์ดอ๋อนี่ลาดยางเอง
ครับผม เป็นครับลาดยางเองครับ
โอ้ยเนาะ
หุ่นเส้นหุ่นเส้นอย่าไปกวนหุ่นเส้น
ฮุนเซนฮุนเซนอย่ากวนนะ โอ้ย
รับแขกครับอันนี้แผนกรับแขกครับผม แผนกรับแขกครับ
เส้นเส้น
ตอนนี้ไฟเราดับครับตอนนี้ไฟรถเราดับครับไฟหมดพอดีครับผม
เอ้า เหรอ ไฟหมดพอดี
เงินครับผม
ปาด
สวัสดีพี่น้องเด้อครับผมสวัสดีครับผม
ปาดเพิ่นมีอูตัวเนี่ย
นะครับ
เปิดอูตั้งหลาย
เปิดอูครับ ผมแป๊บเอาเก้าอี้มาให้แขกแน่ผมแป๊บบ่ยาก พุ่นเก้าอี้เฮาหลายอยู่ครับ
แขกหยิบเอาตามอัธยาศัยเลยนะคะ
นี่ยังนี่สิเฮ็ดนี่ยังเนี่ยนี่เฮ็ดหนทางครับเฮ็ดหนทาง
ปาดเห็นหนทาง
แม่นครับ
เปอร์คุณ
สุดยอดสุดยอด
แม่น ทั้งคอนเทนต์ทั้งอีหลีครับ
กะสิบ่อีหลีอยู่บ่ปาดเพิ่นวัดพร้อมเด้
อันนี้เป็น แม่นครับผมวัดระดับน้ำผู้นี้ถ้าชาใจ
ระดับน้ำ
ถึงเสียกถึงยังจุดเปียกผู้นี้
สุดยอดสุดยอด
อันนี้เฮาก็สิเฮ็ดเป็นหม่องว่างโต๊ะครับว่างโต๊ะลูกค้าสิที่จริงอยากปูพรมแดงพุ่นล่ะมันสิโอเวอร์โพด
อืม
ครับผมครับ
สะอ่อนทางเขามาเด้อ
ไอ้ทางของมาเฮาบรรยายก่อน
บ่ติดครับบ่ติด
ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยัง
ทางเขามาเฮาสิติดไฟตั้งแต่ทางเขาเลยครับผม
เฮ็ดคืออั่นงานบุญนี่บ่
แม่นครับเฮ็ดฟีลงานบุญครับผม
แต่ว่าถ้าฝนตกแบบนี้เนี่ยจบเลยจอดอยู่3เที่ยขนาด600
ฝน
เมตรมานี่เนาะโอ้ยย่าน
เมื่อใดฝนตกเฮาสิเอาป้ายไปติดไว้ก่อนอย่าเพิ่งถอดใจลูก
<laughs> สู้เนาะ
ยับเข้ามาอีกนิดเดียวลูกค้ายับเข้ามาอีกจนบ่อย่าพึ่งลูกค้าเขาต้องติดเป็นจุดๆไว้เลยนะครับผม
<laughs>
signature ของเขาเด้
โอ้
บัดที่คันกาว่าลูกค้าขี่ออกไปทางโค้งแค่ทางโค้งลูกค้าไม่ต้องกลัว
เออโค้งนี้ก็เกียบอยู่นี่ว่าหั่น
แมน อีกนิดเดียวคันลูกค้าหม้อครับไปเนี่ยหม้อสิถอดใจอีกนิดเดียวลูกค้าสิติดไปอีกนะ
เออเออว่าดีว่าดีว่าดี
สิเป็นจุดๆไว้ครับผม นั่นแหละ
เออเฮ็ดดีเฮ็ดดี
ที่จริงมันสิมีไฟครับเขาปลดลงพอเขาสิติด
อืม
ธงขาว ติดธง
นี่บ่รถเพิ่นมาส่งหินนี่บ่
แม่นครับ
ป๊าด
รถมาส่งหินก็เรียก
เอากกใหม่มันคือ เป็นสีนี่
อันเพราะว่ามันเป็นสีนี่เขาอยากคิดออกแบบสไตล์อังกฤษครับผมครับ
อ๋ออังกฤษ โอ้ยยามใดเนาะสิใหญ่นี่เนาะ กกใหม่นี่
ต้นกล้วยเฮาตอนนี้ใบร่นเบิดแล้วครับผม อีกามายอง
อีกอะ <laughs>
อันเฮ็ดถ้าก็เฮ็ดไปแล้วทางหนึ่งเหลือทางหนึ่ง
อืม
ครับจังไดก็ฝากด้วยครับ ผมเถียงนาหมูกระทะแคมป์นะครับผมเถียงนาหมูกระทะแคมป์ครับ
ร้านชื่อร้านหยังเกาะ อ๋อแต่ว่าก็
ครับปลายนาปลายนามันเป็นเถียงปลายนา
ตอนแรกก็คิดว่าฮึป๋อมแป๋มบอกว่า มาข้างวัด
งาน
แต่ว่าโอ้ยตอนเพิ่นขี่รถมานี่เพิ่นคือถ่ายรูปมามันคือเป็นคอนกรีตเลยเป็นถนนลาดยางไปเบิดซะเนี่ย
แม่นครับ
ก็เลยงงว่า
กาลาดยางครับลาดยางเบิดครับ
ลาดยางเบิดเพราะว่าเขามานี่ก็เลยเป็นขี้ตม
แม่นเด้ อ แม่นครับเป็นขี้หินแฮมื้อนี้บังเอิญให้แขกสิมาฝนก็มาตกค่ำแมว
บ่ฝนตกก็จะมาเพราะว่าคิดอยากมา
อีหลี ให้แขกสิมาฝนก็ตกค่ำแมว
บอกเลย แต่ว่าฝนตก ก็อยากมาคือเก่าเพราะว่าอยากมา พู้นน่ะอุปกรณ์ก็เตรียมแนวอยู่แนวกินมาพร้อมบ่ได้ให้ยากนำ
มองนี้มัน มองนี้มันสิมาใหญ่จักหน่อยลูกค้ามากก็สิภูมิใจเลยว่าป้า
กลับรถใส่บัดนี้ลูกค้ากลับรถใส่
ครั้งหนึ่งที่เราได้มา
เฮ้ยคนนี้เลยเหรอค่ะ
ถอยเขานี้เลยครับนี่ครับ
อ๋อมีล็อกถอยรถพร้อม
ปกติมันจะเป็นหม่องจอดรถอยู่ตรงนี้ครับประมาณ
อ๋อลานจอด
500คันครับได้อยู่500คัน ครับผม
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าเขามีกระโตะ
แต่ว่าเขามีแค่10ตัวเองครับ
<laughs>
เขาต้องจองก่อนนะครับนี่ ร้านนี้แม่นครับผม
ต้องจองก่อน น้ำคงน้ำแข็ง
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับป้า
บ่เบิดแล้วเบิดแล้วเดี๋ยวสิเฮ็ดแนวกินสู่กินเฮ็ดเลย
ป้าพี่น้องเฮาตอนนี้กับพ่อครัวแม่ครัวเฮามาฮอดจอดถึงแล้ว
เออ เดี๋ยวสิเฮ็ดสู่กิน
ต่อเพลงค่ะต่อเพลงค่ะ
พี่กระไรครับมันพี่กระไรมันจะบ่ได้รอด
โอ้ยลูกค้าเพิ่นคือหลายแท้เนาะแตกยัวๆอยู่
นี่แหละครับก็คือ
บ่ดีดอก
signature ของเฮาเลยครับเนี่ย
น้องบอกด้วยความห่วงใย
signature อีกแล้ว
คงบ่มีทาง
ใส่ก่อเคียงอ่ะ
ทางอายสเมียกับลูกอายแล้ว
อยู่ใส่มองเม่น มองเฮ็ดโอ้ยนิ้วมาฟังพี่ดีกว่า
หูตัวอยู่เนาะบ่ต้องทักมา มันบ่แม่นแน่ บ่โสดก็เบิดสิทธิ์แล้ว
โอ้ยเปอร์
มายืนต่อแถวน้องก็บอกพี่หมอได้เนื้อนะคะ
ได้เนื้อไปโครงการคนละครึ่ง
คันอายบ่โสด น้องบ่อนุญาตที่สิเปิด
ปาดโอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดแนวกินก่อน
กันดะแดนนางบรี